ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 24 กันยายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ออกไปนะ ให้คุณจะได้รับบุญกุศล เช่นเดียวกันเป็นการสร้างบารมีนั่นเอง ดวงของท่าน กำลังตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่งแต่ท่านจะรู้สึกเลยว่ามันได้อย่างเสียอย่าง ใครกำลังอึดอัดใจในเรื่องของงาน แล้วก็มีสภาวะเช่นนี้พิมพ์ไว้นะคะ แล้วในดวงชะตาของท่านถ้าถามถึงในเรื่องของการเงินล่ะหรือการงานก็เถอะท่านจะต้องเลือกว่าจะเอาอะไรดีแต่สิ่งนั้นมันได้อย่างเสียอย่างแน่นอนและในดวงชะตาถ้าถามถึงในเรื่องของการเงินล่ะการเงินก็ยิ่งทำยิ่งได้เพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภยังไม่มีการโดดเด่นในเรื่องของการทำงานต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะแล้วก็ในชาวราศีพิจิกก็ต้องบอกเลยว่า ตัวท่านเองอ่ะมีโครงการหลายอย่างนะคะที่จะทำ นะคะแล้วก็ต้องบอกว่า สิ่งนั้นท่านก็กำลังเลือกและพิจารณาอย่างมีสติอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของในความรักล่ะในเรื่องของความรักคุณก็เป็นช่วงที่ ต่างคนต่างทำงานนะคะ ก็มีปะทะมีทะเลาะเบาะแว้งกันมากบ้างแต่ไม่ถึงกับมีอะไรรุนแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปในช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ คุณกำลังตัดสินใจในเรื่องของการทำงานนะคะในเรื่องของโปรเจกต์งานในเรื่องของ อะไรที่คุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจหรือการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆต้องระมัดระวังให้ดีหรือการจะซื้อจะขายอะไรก็ให้คิดให้รอบคอบถ้าไม่แน่ใจก็เช็คดวงนะคะเช็คดวงกับอาจารย์เจนได้นะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีพิจิกนะ ท่านที่ฝากดวงทำพิธีช่วงจตุรถี อาจารย์จะ บูชาตลอดทั้ง10วันเนี่ย ให้ท่านเนี่ย บุญเนี้ยจะส่งผลทำให้ท่านตัดสินใจไม่พลาด เพราะตอนนี้ในชาวราศีพิจิกค่อนข้างสับสน ในเรื่องงานมากๆใครสับสนพิมพ์สับสนไว้นะคะและถ้าในเรื่องของความรักคุณก็สับสนเหมือนกันนะคะคนที่เป็นคนโสดอยู่อาจจะจะเลือกคนนี้ดีไหมอะไรประมาณนี้หรือถ้าใครที่เป็นเจ้าขององค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆก็กำลังคิดอยู่ กับในเรื่องของบริวารและบุคลากรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆอาจารย์จะ บอกฮวงจุ้ยในตำแหน่งที่ จะทำยังไงเพื่อไม่ให้บริวารสร้างปัญหาให้กับเรานะคะ เคล็ดลับนะคะ เอาล่ะ ใครอยู่กันจน ครบทั้ง 12 ราศีอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะคะใครที่ไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของบริวารนะคะใครที่ไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของบริวารนอกจากการบูชาองค์พระพิฆเนศแล้วนะคะในการปรับฮวงจุ้ย บ้านเรือนของท่าน เมื่อท่านหันหน้าเข้าหาบ้านของท่านเองนะคะ ซ้ายมือของท่านท่านหันหน้าเข้าบ้านซ้ายมือของท่านห้ามมีน้ำนะคะเพราะจะส่งผลทำให้ ลูกน้องของท่านเนี่ยบริวารของท่านเนี่ยสร้างปัญหาให้กับท่านได้เพราะฉะนั้นใครที่ต้องเลี้ยงคนใครที่จะต้องมี บริวารใครที่จะต้องมีคนในใต้การปกครองก็พยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้นะคะเป็นเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์เจนที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะคะก็ฝากประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะปราศจากอุปสรรคทั้งปวงร่ำรวยรุ่งเรืองโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต